EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะฮะท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวข่าวสารอะไรมาอัปเดตให้ฟังกันบ้างไปรับชมกันสวีเดนขยี้เขมรยืนยันขายกิฟเพน EF ให้กับไทยแถมฟรีขีปนาวุธระยะยิง200 กิโลเมตรฟรีสื่อยักษ์ใหญ่ของโลกไม่ทนรอยเตอร์รากไส้ฮุนเซนอยู่ข้างไทยเหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับกันจอมพลังแฉบังเกอร์เขมรก่อปูนอย่างดีเหมาะสำหรับวางไข่สื่อเกาหลีไม่ทนประนามเขมรนำมรดกโลกเป็นโล่ป้องกันรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับไปเริ่มต้นจากข่าวนี้ก่อนท่านผู้ชมครับตอนนี้ฮุนเซนได้ทราบข่าวนี้แล้วเนี่ยโอ้โหคงจะขนลุกขนพองท่านผู้ชมครับสวีเดนกำลังจะมอบขีปนาวุธแมทริออตให้แบบฟรีๆถ้าตกลงเงื่อนไขกันได้หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเองนะฮะพยายามที่จะสกัดแล้วนะครับในเรื่องของการปล่อย fake news บอกว่าสวีเดนจะไม่ขายกิฟเพนให้ไทยแล้วหลังจากที่ใช้กิฟเพนมาโจมตีใส่เขมรต้องบอกว่าแต้มบุญสูงมากนะครับกลายเป็นว่าเขมรได้กินไข่กิฟเพนเป็นชาติแรกของโลกไม่ชั่วจริงไม่ได้กินนะครับไข่กิฟเพนเนี่ยเพราะว่าเขาเอาไปใช้กันทั่วโลกนี่ยังไม่ได้สู้รบกันเลยยังไม่เคยไปทิ้งไข่ที่ไหนเขมรโดนก่อนท่านผู้ชมครับสร้างความปลาบปลื้มแก่ผู้ผลิตมากนักเลยทีเดียวคนพรีวิวอย่างไทยก็บอกว่าสุดยอดคนรับรีวิวตอนนี้นี่ยังหลอนไข่กันอยู่เลยท่านผู้ชมทุกวันนี้เพราะล่าสุดครับเพจ Army Military Force ครับได้ออกมาเปิดเผยภาพนะครับ <laughs> ความดักดานของเขมรนะครับไปเชิญสื่อต่างชาติไปดูไข่ของพ่อใหญ่ริชาร์ดดิกสันแล้วก็อ้างว่าเป็นไข่ของ F16 ของไทยคือความจริงแล้วเนี่ยนะครับลักษณะของลูกระเบิดดังกล่าวเป็นระเบิดเก่าที่ตกค้างนะครับตั้งแต่สมัยที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะทิ้งใส่กองทัพเวียดกงท่านผู้ชมครับนู่นเลยปี 1970 ปี 1973ท่านผู้ชมยุคของประธานาธิบดีของสหรัฐครับริชาร์ดนิกสันนู่นหลอนท่านผู้ชมฮะ F16 นะเว้ยทิ้งไข่ลงมาแล้วจะมานอนอยู่อย่างนี้เหรอฮะดูหลุมที่มันขุดแล้วมันเอาไปวางสิมันก็จัดฉากซะโอ้โห เสียหมดเลย F16 ไหนๆก็จะจัดฉากแล้วก็ขุดหลุมใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้เนาะโอ้โหก็เหลือเกินนะฮะโอ้ก็ไปเชิญสื่อมาท่านผู้ชมเนี่ยตามภาพเนี่ยแล้วก็มาสาธยายนะครับนี่ยิงมาแบบนี้มันหล่นอยู่ตรงนี้นะนี่ฮะปักป้ายอันตรายด้วยแต่พวกมึงโอ้โหนี่ยืนล้อมกันนึกว่าดูไก่ชนตีกันซะอีกโอ้โหนะฮะท่านผู้ชมนี่คือการจัดฉากครับจะไม่ให้เรียกว่าหลอนได้จะให้เรียกว่ายังไงฮะแบบนี้หลอนฮะไอ้พวกนี้หลอนเนี่ยมันหลอนเรื่องเดียวไม่ได้ครับมันหลอนเป็นซีรีส์กดดันฮะกดดันไปทางฝั่งของสวีเดนท่านผู้ชมครับทำข่าว fake news ขึ้นมาแชร์กันว่อนประเทศท่านผู้ชมครับทั้งดาราทั้งนักร้องนักการเมืองนายกโพสต์หมดแชร์กันไปหมดท่านผู้ชมครับโดนสถานทูตสวีเดนสวนโป้งเดียวครับจอดเลยท่านผู้ชมหลังจากที่เอกอัครราชทูตสวีเดนครับได้ออกมาโพสต์ผ่านเพจของ สถานทูตนะฮะท่านผู้ชมครับบอกว่า ยังขายกิฟเพนให้ไทยอยู่ท่านผู้ชมครับเล่นเอาหน้าชาไปเลยครับเขมรเจอดอกนี้เข้าไปนึกว่าจะหายหลอนท่านผู้ชมครับยังฮะยังไม่หายหลอนสำหรับอินฟลูเอนเซอร์ของเขมรบอกว่าเขมรกำลังจะมีเครื่องบินรบเราได้เซ็นสัญญากับสหรัฐอเมริกาในการซื้อเครื่องบินรบแล้วเขมรหลอนท่านผู้ชมครับหลอนหนักเลยนะฮะถ้าพูดถึงเครื่องบินนี่หลอนหนักเลยนะฮะ ก็ไปเอารูปที่ทางฝั่งของฮุนมานิตนะครับไปจับมือกับสหรัฐอเมริกาที่ฮาวายผมเชื่อว่าหลายคนจำได้เพราะว่าเป็นข่าวไปเมื่อวัน2วันที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วก็ไปอ้างว่าเนี่ยเซ็นสัญญาแล้วซื้อ F16 16 ลำ <laughs> มันหลอนท่านผู้ชมครับหลอนกันทั้งประเทศแล้วท่านผู้ชมถามก่อนว่ามีคนขับหรือยังมึงหลอนแน่นะฮะถ้ามึงเจอเรื่องนี้ท่านผู้ชมครับล่าสุดนะฮะเพจของคุณศิโรตม์ท่านผู้ชมครับนักวิชาการชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลนี้ท่านผู้ชมครับบอกว่าสวีเดนยืนยันจะขายกิฟเพน E-F ให้กับไทยแถมขีปนาวุธแมทริออตระยะยิง200 กิโลเมตรให้แบบฟรี อัปเกรด AEW 2 ลำมูลค่า 5,000 ล้านบาทให้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมครับหลอนพอไหมเขมร ลำพังเนี่ยเจอไข่ 3,000 ปอนด์นี้ก็ว่าแย่แล้วนะครับเจอถั่วฝักยาวก็ให้นี่โอ้โหระยะยิง200 กิโลเมตรนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้ยถึงพนมเปญพอดีเลยฮะงานนี้หลอนแน่ฮะหลอนกันทั้งประเทศท่านผู้ชมครับเรื่องราวต่อมาครับไปดูสื่อยักษ์ใหญ่ของโลกกันหน่อยนะครับอย่างรอยเตอร์หลังจากที่ทูตนะครับทหารในหลายๆชาติที่ลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุกับเรานะครับเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับทางฝั่งของยุโรปเนี่ยมากันเพียบเหมือนกันนะมีอิตาลีสหรัฐอเมริกาเนเธอร์แลนด์สวีเดนนะฮะสวีเดนน่าจะมาดูผลงานของกิเพนเยอรมันฝรั่งเศสแคนาดาสวิตเซอร์แลนด์อังกฤษท่านผู้ชมครับประเทศเหล่านี้เขาให้ความสนใจหมดเลยนะฮะไม่รู้ว่าด้วยเงื่อนไขอะไรก็ตามแต่มันจะเป็นฐานสำคัญในเรื่องของการกระจายข่าวไปทั่วโลกท่านผู้ชมครับทางฝั่งของยุโรปก็จะได้ทราบความเคลื่อนไหวเพราะว่าผู้ช่วยทูตทหารเนี่ยนะครับเขาก็มีหน้าที่กระจายข่าวอยู่แล้วท่านผู้ชมและหนึ่งในนั้นก็คือสหรัฐอเมริกาท่านผู้ชมครับสื่ออย่างรอยเตอร์เองก็ออกมาพูดถึงต้องใช้คำว่าลากไส้นะของฮุนเซนซึ่งออกข่าวออกมาเนี่ยนะครับ1วันก่อนที่เราจะนำคณะทูตไปนะครับนั่นก็เท่ากับว่ารอยเตอร์สื่อยักษ์ของโลกเนี่ยเขาก็ติดตามข่าวของเราอยู่แล้วท่านผู้ชมครับล่าสุดเขาออกมาพาดหัวแบบนี้ครับว่าฮุนเซนแห่งกัมพูชาเป็นผู้นำของความขัดแย้งชายแดนไทยเขาพาดหัวได้ค่อนข้างแรงอยู่พอสมควรนะครับถ้าไปดูเนื้อหาของสื่อเนี่ยเขาพูดยิ่งหนักกว่านี้อีกนะฮะวันที่31กรกฎาคมปี2568มีความตรึงเครียดที่กินเวลานานหลายสัปดาห์ทวีความรุนแรงกลายเป็นข้อขัดแย้งพรมแดนครั้งใหญ่กับไทยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาฮุนเซนดูเหมือนว่าเขาจะเข้ามารับผิดชอบในการตอบสนองของประเทศของเขามีภาพแสดงให้เห็นว่าเขานั่งอยู่หัวโต๊ะกำลังพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ทางทหารและกำลังพิจารณาแผนที่โดยละเอียด วิทยุอยู่ในมือ และมีกาแฟสตาร์บัคอยู่ในมืออีกด้วย สื่อโลกฟาดเลยนะครับว่าฮุนเซนเนี่ยเป็นผู้สั่งการอยู่เบื้องหลังนะฮะ รอยเตอร์ยังสับต่อนะครับบอกว่าอดีตกองโจรไม่ได้เป็นผู้นำของกัมพูชาอีกต่อไป เขาได้ส่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้กับลูกชายคนโตของเขาในปี 2566 หลังจากครอบงำอำนาจมาเกือบ 4 ทศวรรษได้รับเข้าตำแหน่งประธานวุฒิสภา แต่ฮุนเซนยังมีพฤติกรรมบทบาทสำคัญในเหตุการณ์ที่นำไปสู่การสู้รบนองเลือดที่สุดระหว่างไทยกับกัมพูชาในรอบทศวรรษ จากแหล่งข่าวการทูต 3 แห่งระบุว่าฮุนเซนยังคงมีอิทธิพลอย่างต่อเนื่องในเรื่องของความขัดแย้งที่กินเวลานาน 5 วัน ท่านผู้ชมเห็นไหม การทูตทางทหารเนี่ย เขาอ้างอิงและเขาก็จ่ายข่าวได้เห็นไหมรอยเตอร์บอกว่าแหล่งข่าวมาจากการทูตทั้ง 3 แห่งนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่ผมบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันถูกครอบคลุมเป็นระบบอยู่แล้วในเรื่องของการถ่ายโอนข้อมูลระหว่างประเทศนะครับ ซึ่งการที่ทูตเองมาลงพื้นที่ในบ้านเราเยอะๆแบบนี้นะครับ มันยิ่งจะเป็นการบูมข่าวออกไปให้ทั่วโลกนั้นได้รับฟังได้เห็นกันเนี่ยในเรื่องของความจริงเนี่ยมากขึ้นนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม อันนี้สื่อของรอยเตอร์เนี่ยค่อนข้างพูดละเอียดมากนะครับ พูดยันเง่าของฮุนเซนเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมครับลองไปอ่านดูแล้วกัน ก็ต้องบอกว่าโอ้โหสื่อยักษ์ของรอยเตอร์ออกมา พูดแบบนี้ก็ทำให้ทั่วโลกเนี่ยตาสว่างกันเลยทีเดียวนะครับว่าตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ฮุนเซนมีส่วนสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งยิงพลเรือนของไทย สั่งยิงโรงพยาบาล สั่งยิงช็อป ปั๊มน้ำมันนะฮะหรือแม้ว่ากระทั่งสั่งยิงโรงเรียนท่านผู้ชมครับนี่คือหลักฐานชัดที่สื่อทั่วโลกเขามองเห็นแล้วในตอนนี้นะฮะ ต้องใช้คำว่ารอยเตอร์อยู่ข้างไทยของเราท่านผู้ชมครับ เรื่องราวต่อมาครับไปดูบังเกอร์ของเขมรกันหน่อยนะครับล่าสุดเนี่ยเพจของพี่กันจอมพลังนะครับได้ออกมาเปิดเผยในเรื่องของบังเกอร์เขมร และคูเลตที่ดูได้มาตรฐานนะครับคือสร้างด้วยปูนเลยทีเดียวท่านผู้ชมครับซึ่งพี่กันจอมพลังนี้ก็ถือว่าเป็นแนวหน้านะครับหัวหมู่ทะลวงฟันในการช่วยเหลือพี่ทหารมาตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุนะ พัฒนาฐานให้กับทหารนะครับทำบังเกอร์ให้กับชาวบ้านแล้วก็ทหารรวมถึงทำถนนนะครับในเรื่องของการลำเลียงพลเนี่ยได้ดีขึ้นนะต้องบอกว่าพี่กันเนี่ยถือว่ามีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือทหารเอามากๆท่านผู้ชมครับก็ขอชื่นชมนะผมก็ติดตามพี่กันอยู่ตลอดเวลานะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งพี่การเองเนี่ยนะฮะได้ออกมาโพสต์แบบนี้ครับว่าเขมรมันกำลังทำบังเกอร์ขุดคูเลตปูนอย่างดี มันเตรียมตัวที่จะเล่นเรามานานแล้วและคิดหรือว่ามันจะหยุดแค่นี้ผมไม่เคยเชื่อใจเขมรเลย วันนี้เราต้องเร่งเสริมความแข็งแกร่งให้คนของเราเช่นกันส่วนคนที่ไม่คิดจะช่วยก็อย่ามาขวาง ซึ่งบังเกอร์นี้นะครับมันก็ถูกเชื่อมโยงไปในเรื่องของข้อมูลของกองทัพที่มีอยู่แล้วนะฮะท่านผู้ชมก็เตรียมที่จะรับมืออยู่แล้ว แล้วก็ทางฝั่งของ ทูตนะครับผู้ช่วยทูตทหารที่เข้าไปดูวันนี้เองเนี่ยรวมถึงเอกอัครราชทูตรวมถึงอุปทูตต่างๆ และตัวแทนทูตได้เห็นหมดแล้วท่านผู้ชมครับในตำแหน่งของเขมรที่กำลังสร้างอยู่ในที่ลุกล้ำเข้ามาในประเทศไทยของเรานะฮะท่านผู้ชมครับก็ถือว่าทำออกมาได้สวยดีเหมือนกันท่านผู้ชมครับรั้วรอบขอบชิดนะครับทำเป็นปูนนะ มีการขุดระดับลงไปด้วยนะครับตามพื้นที่เนาะอันนี้เหมาะนะเหมาะมากนะฮะเหมาะสำหรับการวางไข่ของ F16 หรือว่ากิฟเพนนะตรงนี้เอาสัก 3,000 ปอนด์นี้น่าจะเกี้ยงผมว่านะแค่นี้เองเนี่ยคงไม่ขนามือ F16 เราอะท่านผู้ชมครับ <laughs> เหมาะฮะเหมาะกับการวางไข่มากครับ นะครับลงทุนเข้าไปแม่ลงทุนนะเนี่ยถือว่าใช้การลงทุนสูงเหมือนกันนะครับในการทำบังเกอร์ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย คิดว่าจะกันอยู่ไหมเนี่ยเอาลองดูเขมรเอาลองดูนะฮะ ลุกล้ำเข้ามาเยอะๆขนกันมาเยอะๆด้วยมากองไว้ตรงนี้เยอะๆนะครับจะได้จัดการครั้งเดียวไหนๆก็พูดถึงบังเกอร์แล้วท่านผู้ชมครับไปดูปราสาทตาควายกันหน่อยหลังจากที่เขมรครับเข้าไปบุกยึดในตัวปราสาทท่านผู้ชมซึ่งเรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับยูเนสโกอยู่พอสมควรนะครับซึ่งก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่ายูเนสโกมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการดูแลมรดกโลกซึ่งแน่นอนว่าไทยของเราก็มีอยู่8แห่งนะฮะท่านผู้ชมครับแต่ปราสาทตาควายเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นนะครับแต่ก็ถือว่าผิดฮะท่านผู้ชมครับผิดกฎหมายสนธิสัญญาบวกกับอยู่ในเขตพื้นที่ไทยแล้วเนี่ยเขมรมายึดแบบนี้ยิ่งผิดกันเข้าไปใหญ่ท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นการลุกรานประเทศไทยโดยตรงนะครับที่สำคัญเองสร้างความเสียหายต่อตัวปราสาทเพราะว่าไปตั้งบังเกอร์ทหารหลบนะครับทหารไทยอยู่ในนั้นล่าสุดสื่อเกาหลีออกมาประณามใหญ่เลยครับบอกว่าใช้มรดกทางวัฒนธรรมของไทยเป็นโล่ป้องกันทำให้ไทยไม่สามารถที่จะกล้ายิง เขมรในตัวปราสาทได้เพราะว่ากลัวความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับตัวปราสาท เขามองบวกท่านผู้ชมครับสื่อของเกาหลีใต้ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับไทยของเราก็ไม่กล้ายิงใส่อยู่แล้ว